10 เดือนแล้วค่ะ ก็เริ่มแบบกลับมาใช้ชีวิต แบบตัวเองได้มากขึ้น แล้วก็เริ่มพาลูกออกไปเผชิญโลกกว้างแล้ว เพราะตอนแรกก็จะแบบนอยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นเริ่มลงตัวค่ะ happy มากๆ
เป็นไงบ้างคะพัฒนาการของน้องดีขึ้นขนาดไหนคะแอริน
ดีค่ะ ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่มาก แล้วก็เมื่อวานพาไปเล่นLittle Gym ก็คือคนอื่นเขา โตกว่า แต่ลูกเราตัวใหญ่กว่า
กินดีอยู่ดี
<laughs> ก็ happy กินดีอยู่ดีค่ะ แต่พ่อเขาตัวใหญ่ค่ะ
ตอนนี้พ่อกับแม่ใครติดน้องมากกว่ากันเพราะว่าน้องชอบแบบ
ติดทั้งคู่เลยค่ะ นี่ก็ทุกวันตอนเช้าพ่อจะเป็นคนตื่นก่อนนะตื่นก่อนแม่อีก ขึ้นไปหาลูกก่อนเพราะเดี๋ยวเขาต้องไปทำงานเนี่ยเราก็ยังมีเวลาอยู่กับเขาทั้งวัน ก็ติดทั้งคู่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายติดหมดค่ะ
พี่แอรินค่ะย้อนกลับไปที่บอกว่านอยไม่กล้าเอาน้องเผชิญออกโลกกว้างอันนี้นอย
คือแอลว่ามันคืออาการของแม่มือใหม่ คือเราจะพะวงทุกอย่าง พะวงอุบัติเหตุ พะวงเชื้อโรค พะวง ไปหมดเลยอ่ะ คือนอยไปทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอสักพักพอเห็นพ่อแม่คนอื่นอ่ะ เขาก็ทำได้นี่ เราจะคิดมากไปทำไม ยังไงเราก็ต้องใช้ชีวิตที่มันมีความสุข เราอย่าไปคิดมากเลย ลูกเรามีความสุข ลูกทุกวันนี้นอนหลับกินอิ่ม สุขภาพแข็งแรงก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนอยเรามี
มันถึงขั้นไหนอ่ะมันถึงขั้นห้ามใครมาโดนลูกเราไหมหรือว่า
ค่ะ คือมีช่วงหนึ่งก็แบบไม่อยากให้ใครเข้าใกล้ แต่เรามันก็ยากที่เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องไปเจอคนเรามีเพื่อนมาเยี่ยม
มาแตะ อ่า
มีญาติญาติมาหา เราจะแบบห้ามจับน้องนะคะ ห้ามมาแตะน้องนะคะ มันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แค่รู้สึกว่าเอาไม่เป็นไรก็ ไม่เป็นไรคลานก็คลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะจับก็จับเดี๋ยวเราค่อยมาเช็ดค่อยพาน้องไปล้างมืออะไรอย่างเงี้ยแอลว่าพอเขาก็ต้องมีภูมิบ้างอะแอลว่าเขาก็ต้องเจออะไรแบบนี้บ้างไม่งั้นเขาก็จะเป็นเด็กป่วยอะแอลว่า
อืม จริงๆมีคนมาบอกเราหรือว่าเราสังเกตตัวเองว่าเราแบบ
คือเรารู้ตัว คือแอร์เป็นคนนอยอยู่แล้ว นอยบ้านอยบอแบบตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่า
แล้วพอมันเป็นลูกเรา มันก็เลยยิ่งแบบทวีคูณไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ พยายามพยายามพยายามปล่อยวาง พยายามแบบสูดหายใจแบบโอ้ it's okay นะ you อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องปล่อยเขาไป
แล้วมันทำได้ไหมพอบอกตัวเองว่าเราต้องโอเค
ก็ได้บ้าง <laughs> ไม่ได้บ้าง
เออเออ
อะตามแล้วแต่ situation ต่างๆค่ะ
เออทั้งสิ่งนี้มันแฉถึงสามีเรามาหมายถึงเขาได้รับไหมว่าเอ้ยทำไมภรรยาเราดูแบบ อืม
ก็นิดนึง แต่เบนเขาก็เป็นคนนิ่งๆเขาก็จะแบบเอออยาก
รับมือได้
ทำอะไรก็
เออ
ทำโอเคเออ you แหละนอยเออไม่ต้องนอยแล้วนะเออปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีแบบไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยดีขึ้น
เรามีนอยถึงขั้นแบบต้องปรึกษาคุณหมอไหมคะ
โอ้ไม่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 ขนาดนั้นค่ะ
เหมือนเราก็ฮิวด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะใช่
แล้วจริงๆลูกเราจริงๆเขาเป็นเข้าสังคมเหมือนเรามาเหมือนเมื่อก่อนที่เราชอบ hang out เนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ป่ะ
โอ้โห เพื่อนเยอะมากค่ะ ลูกฉันเพื่อนเยอะมากค่ะ
ก็คือได้แม่มาเหรอ
ได้แม่ก็แบบเพราะว่าด้วยความที่ลูกอ่ะ
ได้แม่
เกิดปีมังกร แล้วปีนั้นนะเพื่อนๆท้องเยอะมาก
อ๋อมีแก๊งมีแก๊ง
เราก็จะไปเจอเพื่อน เราก็จะพาลูกไปเจอคนนู้นคนนี้ไปเล่น playdate กันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพื่อนน่าจะเยอะเอ้ยเพื่อนลูกน่าจะเยอะกว่าเพื่อนแม่
อ่ะซึ่งจริงๆตอนนั้นพอลูกเพื่อนลูกเยอะเรามองลูกยังไงบ้างแบบเหมือนเราเลยไหมหรือว่า
ไม่แหมแล้วก็เป็นแม่เนี่ยแหละพามันไปนึกออกปะ คือมันไม่ใช่ว่าลูกโทรนัดเพื่อนเองนึกออกปะแต่ก็ไม่ ก็ดีละค่ะอยากให้เขามีสังคมให้เขาเจอเพื่อนเยอะ
ไม่หมายถึงว่าดูแล้วเหมือนเราไหมว่าเนี่ย
อ๋อหน้าตาเหมือนแม่เลยหน้าตาดีมาก
แล้วการเป็นนี่
หล่อมากค่ะพูดเลย
แม่เขาสวยไงแม่เขาสวยแม่มาเยอะ
ใช่ค่ะใช่
จริงๆพอไปแล้วพอเขาเล่นกับเพื่อนมากๆเหมือนเรามาที่แบบว่าเราแบบ
ไม่ คินนิ่งมากชิล แบบเป็นคนเป็นเด็กเลี้ยงง่ายของเราเนี่ยแต่แบบแป๊ดแป๊ดแป๊ดไปนู่นอะไรเงี้ยไม่เหมือน
อันนี้คือได้พ่อมา
น่าจะได้พ่อมาดีแล้วค่ะดี
แต่หน้าคือได้แม่มา
มาหน้าแม่แน่นอนค่ะ
อะไรที่เหมือนแม่ที่สุด
ตาค่ะตาโต หน้าตาดีเหมือนแม่
แม่หมดเลยแม่หมดเลย
พูดไปเรื่อย
ชมทุกวันไหมชมลูกเราทุกวันไหมหรือว่าไม่กล้าชมกลัวลูก
ค่ะ ชมมากเพราะว่าเราหลงเราคิดว่าเขาน่ารักแล้วอย่างเช่นตอน3 เดือนตอนที่เขายังเหมือนลูกนกเงี้ยเหี่ยวๆอ่ะเราก็ว่าเขาน่ารักแล้วอ่ะแล้วเฉยๆ4 เดือน5 เดือนมาเขาเริ่มฟูขึ้นเขาเริ่มแบบ
อิ่ม
อิ่มอุ้ยน่ารักน่ารักขึ้นอีกแล้วตอนนี้10 เดือนแบบตายแล้วไม่ไหวแล้วอะทำไงดีแล้วแบบกลัวว่าแบบอุ้ยฉันมีลูกคนต่อไปแล้วเขาไม่น่ารักเหมือนคนนี้ทำไงอะ
อุ้ย
เอ้า
มันถึงขั้นจินตนาการเพราะเราเป็นคนชอบจินตนาการไง
ใช่เราเป็นคนคิดเยอะเป็นคิด
แต่ว่าแม่สวยไงฮะคนต่อไปก็จะสวยตามแม่
ใช่แม่คน ต้องสวย
อ่า
มันกังวลไหมเพราะว่ายีนสมมติถ้ามองในแง่ของอยากยีนมันอาจจะไปเด่นที่คนโตแล้วเราทำให้เราหน่อย
ไม่เป็นไรก็คิดมากเป็นผีบ้าแบบนี้แต่รักทุกคนค่ะรักลูกทุกคน
มีการคุยกับสามีมาถ้ามีคนที่สองแล้วมันจะเกิดปัญหาตรงที่เราหน่อยตรงนี้ไปก่อน
พูดค่ะพูดตลอดก็ร้องตลอดว่าลูกสาวจะออกมาหน้าเหมือนเธอแน่นอนเหมือนเธอผมยาวแน่นอนเลย แน่นอนเหมือนอาเขามันเป็นมีลูกน้องสาวอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเบนใส่ผมยาวอย่างเงี้ยก็ขำกันตลอดก็โอ้เป็นอย่างนั้นก็โอเคไม่เป็นไรเราเกาหลีไม่ไกลลูก
อันนี้คือวางอนาคตไว้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ ขำๆใช่ค่ะพูดขำๆมีค่ะมีค่ะ
เอาแสดงว่าวางแผนไว้แล้วจะมีลูกสาวต่อเลย อันนี้คือเป็นธรรมชาติหรือว่าเป็น
อ๋อจริงๆมีตัวอ่อนเก็บไว้แล้วค่ะใช
วางแผน่ไว้แล้ว
ใช่วางแผนไว้แล้ว
เริ่มตอนไหนคะพี่แอม
น่าจะปีหน้าค่ะใช่
ปีหน้ามาแน่
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูหมอดูอีกทีว่าเขาให้วันไหน
อ้าวก็คือเราก็ถือค่อนข้างถือเคสเหมือนกันใช่ไหมคะ
เคล็ดทุกอย่างเลยค่ะ
จริงๆมองยังไงบ้างถ้าลูกสาวต้องเกิดปีหน้าเพราะอะไร
ค่ะ อ๋อเปล่าค่ะรู้สึกว่าพร้อมแล้วคือได้พักปีหนึ่งนี่คินจะครบ1 ขวบอะไรเงี้ยค่ะก็พักให้กลับมาแบบฟิตหุ่นให้มีชีวิตของตัวเองพักอะพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งแล้วก็อ่ะพอหายปุ๊บเดี๋ยวพร้อมละตอนนี้จริงๆก็ใกล้พร้อมแล้วค่ะเพิ่งเริ่มหายเหนื่อยแต่ก็ฟิตเนี่ยตอนนี้ฟิตพูดได้แล้วพอจะท้องจริงๆมันก็ ต้องเตรียมใจเยอะ
แสดงว่าเราก็คาดหวังถ้ามีลูกสาวปุ๊บอาจจะนิสัยเหมือนเรา
หวังว่าจะไม่นิสัยแบบเราค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นคนดีแบบเราแต่ก็แบบว่าไม่อยากให้ใจร้อนหรือเป็นอะไรแบบนี้อยากได้ในสิ่งดีๆจากเราไป
อ๋อ
อ่า
ประมาณนั้น
อย่างตอนนี้มาใช้ชีวิตก่อนที่จะมีลูกที่สองเป็นไงบ้างกับ
ค่ะ
ชีวิตคุณแม่ที่แบบเจอ
สนุกค่ะ enjoy พาลูกตอนนี้ก็เริ่มหากิจกรรมให้เขาทำเดี๋ยวพาไปเรียนนู่นไปพาไปว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากที่จะให้เขา มีกิจกรรมทำเยอะๆเพราะเขาจะใกล้จะเริ่มเดินและอยากให้อยู่ที่บ้านก็กลัวเขาเบื่อ
อืม
ก็จะแบ่งเวลาให้ลูกซะส่วนมากค่ะ
เริ่มมองถึงอนาคตไหมคะว่าแบบต้องโรงเรียนหรือว่าอะไรยังไงให้เขาแบบไหน
ก็อันก็จริงๆเรื่องเรียนก็คือมีดูโรงเรียนไว้ให้แล้วค่ะแต่เดี๋ยวเข้าได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะแต่ถ้าเขาอยากทำอะไรอยากเป็นอะไรก็ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
จริงๆคือเราวางแผนไว้มีสองคนหรือจะเท่าคุณลิเดีย
โอ้ไม่เอาค่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาสองคนพอค่ะ
ทำไมอ่ะเห็นคุณลิเดียแล้วแบบ
หนึ่ง ไม่
ดูเบรกผมพูดตรงนี้ได้เหรอ
ไม่ ไม่เป็นไรบอกเพื่อนทุกวัน ชีเก่งมากชีมี3คนแต่ฉันไม่อยากเก่งเหมือนเธอ
เออ
สองคนพอแล้วค่ะใช่ค่ะ
เออ
สองคนมันกำลังแบบไปเที่ยวกำลังพอดีพ่อดูคนนึงแม่ดูคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ยังพอหาตังค์เก็บเลี้ยงลูกได้เลยสามคนอาจจะแบบ
เออ
จน
จริงๆคิงเขาเข้าใจนะสไตล์แม่มาเพราะว่าแม่เป็นคน alert ตลอดเวลาแต่เขาเป็นคนนิ่งเหมือนพ่ออย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เขาเข้าใจไหม
เขาก็อาจจะงงๆนิดนึง แต่เราก็เล่นตลกให้ลูกดูทุกวันค่ะพยายามเอาความอารมณ์ดีของเราให้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็วางแผนไว้ปีหน้าเลย
ค่ะปีหน้าค่ะปีหน้า
เออถ้าถามเรื่องคุณพลอยนิดนึงได้ไหมคะ
ใครคะ
คุณพลอย
พี่พลอย
เออเป็นไงบ้างครับเพื่อนเรา
ดีค่ะดีค่ะ
ดีตรงที่ว่า
ดีดีดีชีก็ happy แต่ไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้
ดี เอาเป็นไปตามข่าวเลยไหม
ตอนข่าวคือยังไงคะ
มีความสุขเหมือนเดิมแล้ว
มีความสุขค่ะชีมีความสุขค่ะ
เออแล้วดีใจไหมกับว่าเวอร์ชัน
ดีใจดีใจก็รักพี่พลอยอยากให้พี่พลอยมีความสุขอยากคือชอบเห็นเวลาชีปล่อยมุกตลกอกฮาดู
เออ อ่าอ่า
fresh ดูสดใสเรารักพี่พลอยแบบนี้ค่ะ
เออแต่เขาก็รับรู้กับสิ่งที่คนส่งความรักมาให้เขา
เขารู้ค่ะทุกคนรักและเป็นห่วงชีเยอะมากเขารู้อยู่แล้วค่ะ
อืม อืมโอเค
ค่ะ
ส่วนตัวพี่แอรินได้มีการพูดคุยกับเขาไหมคะ
ค่ะ เออ
พูดคุยค่ะมีได้คุยได้เจอบ้าง
ก็ให้กำลังใจกัน
ให้กำลังใจตลอดมีน้องสาวอยู่ตลอดเวลาทุกคน
เรียกว่าเราก็สาย support พี่เต็มที่
อยู่แล้วอยากให้พี่มีความสุขอย่างเดียวเลยอยากให้ healthy และมีความสุขเท่านั้นก็พอ
อืมอยากให้พี่เขามีลูกเหมือนเราไหม
ก็อยาก
เขาจะได้เป็นแก๊งด้วยกันนะสามคน
แต่อันนี้แล้วแต่ความสุขของเขาชีวิตใครชีวิตมันค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างพอเราแบบว่ามันต้องมีวันรวมหลานรวมแบบเขา
ค่ะ เขาเป็นป้าที่ดีมากเขา enjoy กับแบบหลานลูกลิเดียคือเขาซื้อของมาให้น้องคินแบบอะไร spoil คือนางน่ารักคือนางมีหลานเยอะมากนะ
spoil เหรอ อ่าใช่ใช่เออ
โอ้ นางโอเคใส่เป้นางซื้อของขวัญมาให้ใช่
แล้วเรามีการเบรกไหมว่าเดี๋ยวถ้าเปย์อย่างเงี้ยเดี๋ยวหลานจะแบบว่า
ไม่เบรกค่ะซื้อเลยซื้อให้หลาน
เอาไม่ติดราคาด้วย
ไม่ค่ะอยากซื้อหลานซื้อเลยแม่จะได้ไม่ต้องซื้อ
ดูในหัวเรามีแผนตลอดเนอะ
แผนตลอดค่ะจอยๆค่ะ พูดไปเรื่อย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ